สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนทำหูหมูต้มพะโล้ สีสวยๆน่าทานแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ แล้วก็วิธีต้มเนี่ยต้มให้กลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นสาบด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาเตรียมในส่วนของหูหมูแล้วก็วัตถุดิบนะคะ มาม่าจะใช้หูหมูอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย กรัมค่ะ หูหมูที่นี่นี่เขาจะล้างทำความสะอาดมาอย่างดีแล้วส่วนหนึ่งนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำไปขัดแล้วก็ล้างอีกรอบนึงนะคะ ให้สะอาดค่ะ ตรงไหนที่มีขนนะคะ ก็ใช้มีดโกนนะคะ ขูดๆออกให้หมดค่ะ จากนั้นนะคะที่ต้องเตรียมก็จะมีขิง โป๊ยกั๊กแล้วก็อบเชยค่ะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ตามด้วยกระเทียมทุบค่ะ แล้วก็มาม่าจะใช้เป็นก้านผักชีแทนรากผักชีเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเราจะนำไปต้มกันค่ะ มาม่าจะต้มทั้งหมดสองรอบนะคะ รอบแรกเนี่ยเราจะใส่น้ำให้ท่วมหมูนะคะ แล้วก็ใส่ขิงลงไปแบบนี้ค่ะ ขิงเนี่ยมาม่าก็จะใช้เยอะนิดนึงนะคะ หั่นเป็นแว่นแบบนี้ค่ะ มาม่าจะนำไปต้มนะคะ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ หลังจากต้มเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเทน้ำร้อนออกนะคะ แล้วก็จะนำหูหมูเนี่ยมาล้างกันอีกรอบนึงนะคะ เพื่อให้สะอาดมากยิ่งขึ้นค่ะ ตรงส่วนที่มีสาบกลิ่นหมูแรงๆก็ให้ใช้วิธีดมเอานะคะ แล้วก็ตัดออกค่ะ หรือว่าใช้มีดขูดๆนะคะ จากนั้นเราจะนำมาต้มอีกรอบที่สองนะคะ ใส่น้ำให้ท่วมหมูนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ก้านผักชีหรือรากผักชีลงไปค่ะ ตามด้วยโป๊ยกั๊กกระเทียมแล้วก็อบเชยค่ะ เสร็จแล้วมาม่าจะใส่เกลือป่นลงไปสักประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ปรุงด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ มาม่าใช้อยู่ที่ ห้า ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ อีก สาม ช้อนโต๊ะ จากนั้นใส่ซีอิ๊วหวานค่ะ สาม ช้อนโต๊ะ จากนั้นเราจะนำไปตั้งไฟนะคะ มาม่าจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ หรือว่าจนกว่าหูหมูของเราจะนิ่มดีนะคะ จากนั้นในระหว่างรอเราก็จะมาทำน้ำจิ้มนะคะ มาม่าจะใส่พริกแดงนะคะ ทั้งเขียวและแดงค่ะ แล้วก็กระเทียมตามด้วยผักชีค่ะ เราจะนำมาปั่นผสมรวมกันนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำปลา สาม ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำมะนาว สี่ ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วก็ปั่นผสมรวมกันนะคะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมีน้ำจิ้มแล้วค่ะ มาม่าก็จะทำน้ำจิ้มออกเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆนะคะ หลังจากต้มมาประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะคะ หูหมูของเราก็นุ่มดีแล้วค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำไปหั่นกันเลยนะคะ ถ้าอยากให้หูหมูเนี่ยนุ่มมากกว่านี้นะคะ ก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆสักประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็จะได้หูหมูที่นุ่มอร่อยถูกใจค่ะ ในระหว่างการต้มถ้าน้ำแห้งนะคะ ก็ให้เติมน้ำเพิ่มลงไปนะคะ เอาน้ำซอสที่เหลือนะคะ ความเข้มข้นเนี่ย รสชาติเนี่ยปรับเพิ่มเอาตามความชอบได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาราดบนหูหมูของเราได้ค่ะ หรือว่าจะนำไปต่อยอดนำไปทำผัดพริกขี้หนูนะคะ ใส่ถั่วฝักยาวก็อร่อยนะคะ สูตรนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ หากผิดพลาดประการใดมาม่าต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าหากถูกใจมาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ